2500โน้ตบุ๊กไม่เป็นอะไรเลย
เอ้าไอ้เหี้ยนี่แม่งได้คอมใหม่แล้วแม่งก็ลืมเพื่อนเว้ย
แต่ละองค์
เดี๋ยวกูพิมพ์บอกเลยอย่าลืม test ด้วย Black Myth Wukong อ่ะ เกมได้คอมใหม่มาต้อง
เอ้ย
Black Myth Wukong test อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไหวอยู่แล้ว มันเพิ่มเพิ่มเพิ่มรออะไรอะ
เออเปลี่ยนเป็น AMD ตัวล่าสุดบอกกูแค่นี้ขอบคุณมาก
ล่าสุด ตัวแล้วมันตัวอะไรอะ
มันบอกกู อะล่าสุดแล้วก็ตัวอะไรนะตัวดีสุดแล้วก็ล่าสุดบอกกูแค่เนี้ยคือบอกมึงบอกชื่อรุ่นมาเถอะจะใบกูขนาดเนี้ย
เส้นเก้า ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันตัวดีสุดมีหลายตัวเลยในหัวกูอะ 7800 X3D นี่ก็ดีนะเส้นห้าน่ะ
อ๋อโอเคตอบ มันตอบว่าดีสุดใหม่สุดอะคือกูโคตรอยากต่อยมันเลยเฮีย
ใหม่สุดเหรอใหม่สุดดีสุดเหรอก็จะเป็น 9,000ใช่ไหมวะ 9,900 X3D หรือเปล่าวะแล้ว 9,800 X3D 9,900แหละเอ้ย9,800เออ 9,800 X3D แล้วเส้นเก้าอ่ะคิดเอาดิ
โอเค ศึกนี้เดี๋ยวคืนนี้แม่งมีคน AMD กับ Intel ขิงกันแน่เลยวะเฮีย กูรอดูศึกนี้เลย
อะไรวะ
ก็เพื่อนกูคนหนึ่งอวย Intel อ่ะอีกคนหนึ่งใช้ Intel แล้วเปลี่ยนไป AMD อ่ะกูว่าเดี๋ยวแม่งมีต่อยกันคาดิสอ่ะใครดีกว่ากันอ่ะ
เออคนจริงกูอยากใช้ AMD นะแต่กูแบบมันไม่มีทางเลือกเพราะว่าการ์ดจอเพราะตอนเลือกซื้อไอ้ ที่พ่อเลือกสองเครื่องอ่ะการ์ดจอตัวอะไรวะ Intel ดีกว่าแล้วก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แหละมันดีกว่า อืม
เปิดตัวมุมน้ำเงินผู้ใช้ผู้ยกย่อง Intel
ผู้ยก Intel
มุมสีแดงผู้เปลี่ยนจาก Intel ไปใช้ AMD เฮีย
ไม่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  เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มสีน้ำเงินผู้โอ Intel กับเด็กหนุ่มหน้าเลือดผู้ที่ใช้ Intel และค้างแล้วเปลี่ยนเป็น AMD หน้าเลือดอะ
เออเฮ้ยแต่ Intel แต่ไอ Intel ของเพื่อนกูน่าจะอะไรนะตัวเรือธงมั้งกูจำไม่ได้กูเห็นมันใช้อยู่
เออถ้าเป็นธงนี่ อัลต้า อัลต้า
กูรอดูมันดวล Black Myth Wukong กันเลยเฮียกูรอดูเลยเฮียคืนนี้สนุกแน่
เลยนะคออัลต้า คออัลต้ากูว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคอไอกูว่ามันยังลื่นอยู่อีกนะคออัลต้านี่มันยังใหม่อยู่คออัลต้า
ไม่แต่เพื่อนกูอีกคนที่ใช้ Intel มันใช้ตัวอะไรวะน่าจะเป็นตัวธงมั้งถ้ากูจำไม่ผิด
และตัวธงนั้นมันรุ่นไหนมันมีหลายธงเลย
คือตอนนี้สเปคคอมทุกอย่างเหมือนกันอะแค่ CPU ไม่เหมือนกันเนี่ย ไอ้เหี้ย
มันก็ธงก็ธงหมดไม่ใช่เหรอวะ
กูได้ชื่อเรียกง่ายๆแล้วไอ้ Intel กับไอ้ AMD เหี้ย กูได้ชื่อเพื่อนกูเรียกง่ายๆแล้ว
กระตุก ไอ้เหี้ยกระตุก ไอ้เหี้ยกระตุก
กูเชื่อ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย โอ้
กินเหล้าเกลียดกินเหล้า
อะ แล้ว Steam กูยัง
ไอ้เหี้ยกูว่าถ้า AMD แพ้เดี๋ยวเพื่อนกูก็มีข้ออ้างอยู่ดีเหี้ย
59% ฮะ
ไม่ดิถ้า Intel แพ้เดี๋ยวเพื่อนกูก็มีข้ออ้างอยู่ดี
ไม่ถ้าเกิดว่าอยาก
Intel มันใช้มา 4-5 เดือนแล้ว
นากูบอกนะถึงว่าถึงอะไรวะ
อีกคนนึงแกะกล่องใหม่เหี้ย
Intel จะเปิดมาก่อนเป็นปีก็เถอะ แต่มัน ช่วงตอนที่ Ryzen ออกมาล่าออกมาตอนแรกๆเลยแม่งมัน เสือนอนเสือ นอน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 โง่ๆเลยอ่ะไม่ได้ยินเสียงนะ มึงไปดูประวัติที่อะไรนะในอ่ะไอ้อะไรวะช่องที่แบบ เล่าประวัติ CPU อ่ะ
กูเคยฟังอยู่ กูเคยฟังอยู่แต่กูฟังไม่จบ
เออเหี้ย ไอ้กูดูแบบโอ้ my god ถ้าไม่มีบุคคลคนนั้น AMD กูก็ไม่ถือกำเนิดหรอก
จริง แต่คืนนี้กูรอดูศึกประชันกันเลยเหี้ย
เออเป็นไงบอกด้วยเป็นไงบอกกูด้วย
แล้วแบบบูทใหม่อ่ะคนที่เป็นกรรมการกูกับเพื่อนอีกคนนึงมีหูระเบิดอ่ะ
<laughs>
แล้วคือไอ้สอง
อันนั้นมันยังระเบิดเพราะมันกระตุก
คนนี้มันชอบบูทไมค์อัดกันด้วยนะ
ศึกบูทใหม่กับศึกบูทใหม่เนี่ย อู้ ไม่
สักแป๊บเกมทุกอย่างเท่ากันเดี๋ยวแม่งแข่งอ่ะใครเปิดแท็บโคมได้เยอะกว่าแล้วแม่งกระตุกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทุกอย่างถ้าทุกอย่างเท่ากันคือการ์ดจอต้องเท่ากันแรมต้องเท่ากัน
เออใช่ไงสเปคทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยเพราะไอคนที่เปลี่ยนจาก Intel ไปใช้ AMD อ่ะมันก๊อปสเปคเพื่อนกูเลย ก๊อปยันเคสอ่ะคิดดู
เวอร์เกิน
แม่งก๊อปยันเคสกับหน้าจอไอ้เหี้ย
โหดเกิน โหดเกินไอ้เหี้ย
คือแม่งแบบกูที่อยากคิดเองว่ะมึงใช้สเปคอะไรวะดูหน่อยแล้วแม่งก็กูนั่งกันดิแม่งแบบ แล้วอยู่ดีๆพรุ่งนี้แม่งก็มาแบบแล้วก็แบบอ๋อคอมใหม่เหมือนคอมมึงทุกอย่าง
โอเคถ้าอย่างนี้ก็ดูชนกันง่ายหน่อยบอร์ดเหมือนกันไหมอ่ะ
มันน่าจะต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่แหละไอ้เหี้ยเพราะว่าตัวเก่ามัน บอร์ด Intel มันใช้ AMD ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ที่กูหมายถึงคือบอร์ดอะบอร์ดอะเหมือนกันบอร์ดแบบคือตัวท็อปเหมือนกันไหม
น่าจะเดี๋ยวกูลองถามมันก่อนถ้ามันหยุดเหอะคอมใหม่แล้วตอบกับกู
อุ้ยอีกเจ็บยิงไม่โดน
ไม่ได้มีกูแค่ที่บ่น
โอ๊ยโอ๊ย ยิงไม่โดน อือเอ้ยยิงไม่โดน ไอ้ล็อกมาร์กเลยว้าว
สักแป๊บกูว่าเปิดห้องหนึ่งหนึ่งกันไอ้เหี้ย
เออตายโอเค กูเชื่อเลย
สิ่งที่กูจำได้อย่างเดียวของคอมมันคือก็คืออะไรนะการ์ดจอ5090กับไอ้เหี้ยแรม64แค่นั้นที่กูจำได้ที่เหลือกูแม่งลืมไปหมดละ
เออ โอ้
การ์ดจอมันยังเปลี่ยนพร้อมกันไหนเหี้ยโคตรเหี้ย โอ้โหกูเปิดไปดูแชร์มึงกูหูกูระเบิดเลยเฮียมันเปิดเข้าไปตอนมึงยิงกระสุนพอดีด้วย
<laughs> มึงดูไลฟ์ชัวร์
เมื่อกี้กูเข้าไปดูแป๊บนึงมันชึกชึกตู้มไอ้เหี้ยหูกูพังเลยเฮีย
โอ้ยเหี้ยโคตรกระตุกเลยโอ้ เอาเวียล็อกไปโดน อ่ะ ไอ้เหี้ย มันมีระเบิดนะ กูไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กกูได้ยินได้ยังไงมันจับเสียงกูได้ยังไงไอ้เหี้ย กูแม่งยัดโน้ตบุ๊กไว้หลังจอ
ไอ้เฮียเรียบร้อยสายการ์ดจอไหมโอเค
<laughs> สายละลายเหรอ
เออ5090ของมันทั้งคู่ละลายเฮีย
อดเลยได้เท onboard ละ
กูว่าได้4090มันเก็บไว้อยู่หรือเปล่าคำถามอะ คำถามคือพ่อแม่มันเก็บอยู่หรือเปล่าหรือพ่อแม่มันเอาไปขายแล้ว
ได้เท onboard อ่ะ นั่นแหละ
เอ้ยไอ น่าจะ take on board แต่ไอซิทคอนน่าจะเก็บไว้อยู่นะแต่ไอเฮีย introvert ไม่น่าเก็บไว้ละ
ว้าวไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนหัว
เออว่ะไอเฮียไลท์เก็บไว้อยู่เออไอเฮียไลท์เก็บไว้อยู่ เออไอเฮียไลท์เก็บไว้อยู่
กระสุนหมดเหี้ย
และ introvert กูมันเก็บไว้อยู่ไม่ก่อน
อู้
เก็บไว้แหละไอ้เฮีย
อู้ไม่โดนป้องอยู่ตรงกลาง ไอ้สัตว์ไอ้ทำไมไม่มี เกือบตายเหี้ยเกือบตาย โอ้ กูเกลียดคำนวณ
แรมแปะบนคอมกับแรมแปะบนมือถือไอ้เฮีย
กูเกลียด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 ที่กูต้องมาคำนวณการโค้งกระสุนมากเลยกระสุนย้อยเกลียดมาก
เดี๋ยวกูใช้คำคมเพื่อนกู ถ้ามึงอยากกระสุนย้อยในเกมถูกต้องมึงแค่ยิงกระสุนจริงให้ถูกไอ้เหี้ย
มึงลองมาดูดิเหี้ยกูยิงว่าวหลายนัดเนี่ย ว่าวหลายนัดเพราะกระสุนย้อยอะไร
กูก็เป็นไอ้เหี้ยกูเลยเลิกเล่นกูเป็นเว้ยกูก็เลยเลิกเล่นเกมแนวยิงปืน
ไม่อันนี้ Roblox นะ
ก็มันก็ยิงปืนเหมือนกันเปล่าวะ
คนเขารู้กันว่ากูยิง
เออกูว่าสักแป๊บเคลียร์กันไม่จบบุกบ้านกันแล้วไอ้เหี้ย
กาก เต็ม ฮะ
กูว่าสักแป๊บเคลียร์กันไม่จบบุกบ้านกันแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อเว้ย
ทุกคนจะได้เลิกเรียกมันว่าไอ้ก๊อปปี้ได้แล้วไอ้เหี้ย เหี้ยก๊อปปี้ทุกอย่างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
กูเออตรงแม่งก๊อปปี้ยันเคสไอ้เหี้ยคือเคสมึงเปลี่ยนหน่อยก็ได้คือมึงเอาเคสเดียวกันเลยคือแม่งเหี้ยเกิน
อ๋อ อ่าฮะอ่า อันนั้นก็ดูเกิน
กูเรียบเรียงเหตุการณ์วันนี้มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อนกูเบียวนิววิลเลจอ่ะฮะสลบไปอีกคนนึงเปลี่ยน CPU คอม อืม
กูจะลบวิธีสรุปมึงว่ะ
เบียวนิววิลเลจแล้วโดนตีแล้วโดนกระทืบสลบไปอีกคนนึงเปลี่ยน CPU คอมแล้วก็กำลังจะต่อยกับไอ้เหี้ยที่สลบไปเมื่อกี้
เออ โดนตัว เออ พอ
ระวังโดนเหมือนกูไอ้เหี้ยอัดหัวคนเดิมสองรอบอะแม่งด่ากูโปไอ้เหี้ย
ไม่เจอต้องเจอตัวเองเว้ยอะไรวะ ใช้ปืนโนแบบไม่ใช้ scope อะ ยิงปืนไม่ใช้ scope แล้วแบบ โดน โดนแบบ report เลยอะ ไม่อะไรนะโดนโหวตออก map เลยอะ เอ่อ
อีก6 วันว่ะไอ้เหี้ยกูเกือบลืม quest เลยอีก6 วันไอ้เหี้ย
อะไรวะ quest ในกินเหรอหรือว่าอะไร
quest Genshin
โอเค
อ่ะฮะของอัพฟูรินาตอนนี้คือกูพอแล้ว
หวังว่าน่าจะลื่นนะจุดขนาดนี้
อือฮึเกินมาสองอันด้วย
ตังค์พอยัง
แล้วก็ดอกไม้พอยังว่าไหนกูดูดิ
เออโดน เออโดน
ดอกไม้เหลือๆโอเคตอนนี้ขาดแค่ตังค์
ตาย ตายไม่ตายเออโอเคโดนหัว
เออว่ะเมื่อไหร่พ่อจะคืนไอดีให้มึงวะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อคืนพฤศจิเลยเหรอไอดีมึงอะไอ้เหี้ยโคตรโหด
ฮะ
พ่อกูพ่อเพื่อนกูจะคืนไอดีให้เพื่อนกูตอนเดือนพฤศจินั่นน่ะ
โอ้โหเหี้ยนี่คือกี่เดือนหลังจากนี้วะพฤศจิเดือน11ใช่ไหม
เออเดือน11
ไอ้เหี้ย9 เดือน
ไอ้เหี้ยตอนแรกบอกยืม6 เดือนเอ้ยไปไปมาๆ9 เดือนเฉยแล้วเพื่อนกูโดนพ่อเกลียนละ
9 ถึง 8 8 ถึง 9 เดือน ถ้าไม่นับเรื่องนี้ก็8 เดือน
กูเจอบุคคลโดนเกลียน
<laughs> เชื่อ
ทำใจเหี้ยทำเหี้ยทำใจอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ว้าวว้าวว้าว โอ้ย
เออว่ะทำไมมึงไม่แฮก ID คืนวะไอ้เหี้ยเผื่อมึงจะได้คืน
โอ้ยโอ้ย ฮะ
เป็นแนวคิดที่ดีไว้เหี้ยแฮก ID คืนแม่ง
ขโมยดีคืน
เออนั่นแหละครูก็พูดกับมันอยู่มันบอกไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เสี่ยง
เออเออมันก็ไม่น่าเสี่ยง
แฮกคืนมาได้แต่ถ้าอยู่ดีๆแม่งแบบแฮกคืนมาได้แม่งมีคนมาเคาะประตูห้องนี่แม่งน่ากลัวนะเว้ย
เออเออจริง
เราไม่ใช่ความรุนแรงครับแค่ตีตบตีกันเล็กน้อย
กูจะระเบิดกับการยิงกระสุนกูมากเลยกับการยิงกูมากเลย
กูมึงต้องเป็นคนยังไงวะที่ยิงบาซูก้าให้โดนตัวเองเนี่ย
เหี้ย ฮะ
เฮ้ย logic สมจริงไว้เฮียบาซูก้าโดนตัวเอง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
วายจัดเพื่อนกูแต่ละองค์
เออกูถือสไนวิ่งแล้วมันช้านี่ไง
โอเค สรุป timing ใหม่
เออวะ
โดนเบียลดูเวเลตโดนตบหัวตายอีกคนนึงแม่ง ปัญญาอ่อน อีกคนนึงแม่งเล่น Battlefield 5ปัญญาอ่อนโดนระเบิดที่ตัวเองขว้างระเบิดใส่ตัวเองตายแล้วก็เปลี่ยน CPU คอม เย้
แล้วก็ทำลายล่าสุดคือสายไหม
แต่ว่าตอนกลางคืน สายไหมเออสายไหม
ใช้สายเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยดิมัน
มันน่าจะใช้สายเดินกับคอมแหละมันเชื่อมั่นเว้ยมันเชื่อมั่นว่าสายไม่ไหม้
มันบางขึ้นก็จริงแต่มันกิน
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ยพอปืนไม่นิ่งยิงไม่โดนยิงไม่โดน คือโดนละทีม
เออเรียบร้อย ไอ้เหี้ยคือมึงต้องเป็นคนยังไงว่าโดนระเบิดตัวเองปาตายเสร็จแล้วแม่งไปเล่นเครื่องบินแล้วแม่งโดนบั้งไฟพญานาคยิงตกอีกไอ้เหี้ย
ยอด
ไอ้เหี้ยมึงเมาหรือเปล่าเนี่ย
มอง มองแล้วบิน มองแล้วครับ โอ้ย
เออไม่โอ้ไอ้เหี้ยไม่แปลกหรอกกูเห็นคลิปแล้วแม่งไม่แปลกแล้วไอ้เหี้ย แม่งบั้งไฟพญานาคห้ากระบอกไอ้เหี้ย
ตุ้ม
คือเป็นกูกูก็ไม่หลบไอ้เหี้ยขนาดนั้นหรอก
กูตะ
ห้ากระบอกไอ้เหี้ยมึง
คือใครมันจะไปหลบได้วะน่ะ มึงกูเจอทีมเดียวกันใช่ไหมแล้วกูเจอ
เฮ้ยเหี้ยออก map เลย แม่งออก map เลยเล่น map ใหม่เลยเหี้ยง่ายดี เออจริงไอ้เหี้ยเล่น map ใหม่แม่งง่ายดี
โอ้ ปีนี้นี่กูยิงไม่โดน
map ใหม่สักแป๊บกูว่าเจอโปรไอ้เหี้ย
<laughs> <laughs> กูไม่กล้าไปเก็บรถแท็ก ไอ้กู แค่
เออไม่เป็นไรถ้าเออเพื่อนกูอย่างน้อยมันก็มี skill ติดตัวแล้วว่าไอ้เหี้ยเจอโปรมันใช้โปรคืนเป็นไอ้เหี้ย
อ้าว เอ้ย ไอ้เหี้ย โคตรกระตุกไอ้สัส
กูคิดกับเพื่อนกูละไม่ไหวแล้ว
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยคือกูรู้มึงเบียวนิวเวเลตแต่ไอ้เหี้ยนี่มึงบอกให้เลือกเบียวนิวเวเลตไปเบียวชิโร่ทำเหี้ยอะไรวะ เหี้ยไอ้เพื่อนเหี้ยนี่แม่ง
กูโดนเกลียนถิ่น
ไอ้เหี้ยคือคนในกลุ่มแม่งรู้มันเบียวนิวเวเลต แล้วก็มีคนในกลุ่มบอกเลิกเบียวนิวเวเลตเบียวชิโร่ดีกว่าสภาพกูแม่งแบบฮะ
เพื่ออะไรอะ
มันกูว่าเบียวนิวเวเลตต่อไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เออจริง ทำไมเบียวไปเบียวมาแม่งไม่ได้แต่งหญิงนะเฮ้ยระวังนะเฮ้ย
มึงแต่งหญิงกูเชื่อดิทุกคนในกลุ่มบล็อกมันอะ ทุกคนในกลุ่มจะบล็อกมันเว้ย
เออจริงไอ้เหี้ยเชื่อเลย
และตัดเพื่อนเลยเหี้ย
โอ้โหสัตว์ไหนสองที่ โอ้ระเบิดไม่โดนอีก โอ้ระเบิดไม่โดนอีก
พี่นิวกูฉีดยังไม่ถึงแสนนี่เหรอว่าไอ้เหี้ยอีกกี่ปีเนี่ยฉีดถึงแสนน่ะ
โอ้ โอ้ระเบิดไม่โดนอีก ควายระเบิดไม่โดนอีกเหี้ยยิงก็ไม่โดน ควายมันแล้วก็ตก ตกสองสอง ไม่เกิดเป็นตกสองสองรอบวะเนี่ย อุ๊ย ไอ้เออ
โอเคเหตุการณ์สงบลงแล้วกูได้ใช้ชีวิตแบบปกติแล้ว
เออโดนหัวโอเค
โอ้ไอ้เหี้ยชิ้นนี้มันโคตรดีแต่มันไม่ใช่ของไอ้เหี้ยนั่น นะไม่ใช่ของ มิวคู่เต๋าโคตรเหี้ยมึงดูดิ
อ้าว
ไอ้เหี้ยกล้องกูมีปัญหา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเราไม่ตาย
ได้โจมตีได้ชีวิตได้อัตราคีได้ความแรงคีโบนัสหลักเป็นความเสียหายไฟ แต่มันไม่ได้อยู่กับไอ้เหี้ยเซตหูเต๋าไงไอ้ควย
ตายดิไม่ตาย โอ้โหกูรอด ฮะ
กูโดนเกลียน ฟูรินะใช้เงิน2 ล้านเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงใช้เหี้ยอะไรเยอะเดี๋ยวฟูรินะ
อะไม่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 ชอบมึงอ่านแล้วใช่เหรอว่ามันใช้ตังค์เท่าไหร่
ใช้ตังค์2 ล้านไง ไอ้เหี้ยอะไรเยอะวะ
เราแทงสุดท้าย
หูเต่ากูไม่ขาดความแรงคีแล้ว